ในการเลือกตั้งปี 2544 แน่นอน เหตุการณ์มันผ่านมาทุกอย่างก็เฉยอีก ผมกลับมาคิดอีกผมมานั่งทบทวนอีก เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วหลังจากผมนั่งตรองมาตลอดหลายเดือนซึ่งตกผลึกจากความคิดหลายปี ผมได้เขียนบทความขึ้นมาชิ้นหนึ่งลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยฟรีดอม ฉบับปฐมฤกษ์ เขียนมาแล้ว3 เดือนผมก็ยังไม่แน่ใจมีใครอ่านบ้างหรือเปล่าสันติบาลเห็นหรือยังผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเสนอหลัก6ประการในการ สร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ขึ้นในประเทศไทย ผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องตัวบุคคลและผมถือว่าการเมืองการปกครองเป็นเรื่องของระบอบ ตัวบุคคลไม่เกี่ยว นะ หลักการข้อที่1ผมเสนอ ว่าให้ประเทศเราในแยกอำนาจอธิปไตย ออกจากกันครับและใช้ระบบตรวจสอบและคานอำนาจ หมายความว่า อำนาจบริหารผ่านทาง คณะรัฐบาลอำนาจนิติบัญญัติผ่านทางสภาผู้แทนราษฎร ครับ อะไรนะครับ เอาตกลงให้ผมหยุดใช่ไหม สวัสดีครับคุณจักรภพ มายังครับ โอเคครับโอเคข้อหนึ่งนะครับ ที่ให้แยกอำนาจอธิปไตยออกจากกันอย่างเด็ดขาดและใช้ระบบตรวจสอบและคานอำนาจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นหลักของประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ที่มีอารยะ ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับหมายความว่าณเวลานี้เนี่ยปัญหาประการหนึ่งหลัง การปฏิการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 มีคำถามค้างคาใจในหมู่ประชาชนที่รักประชาธิปไตยว่า เกิดอะไรขึ้นกับอำนาจตุลาการ นะจนกระทั่งมีคำเรียกว่าตุลาการวิบัติแต่คำนี้ผมไม่ได้เป็นผู้บัญญัตินะครับหนังสือพิมพ์ใช้กันมาตลอด สิ่งที่กังขาทำเป็นข้อกังขาของผมคือ ตลอดที่ผ่านมานับจากปี 2475 นั้นโครงสร้างอำนาจของฝ่ายตุลาการนี่ไม่มีการแตะต้องเลย ความผิดบาปที่ทำให้ประเทศเกิดปัญหาที่มักจะโดน อะไรก็แล้วแต่โยนใส่ก็มักจะตกไปที่สององค์กรสองอำนาจอธิปไตยคืออำนาจบริหารคือคณะรัฐบาลหรือที่มีประมุขฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรี กับฝ่ายนิติบัญญัติ ทุกอย่างมักจะเกิดปัญหาอยู่กับการเมืองฝ่ายการเมืองฝ่ายตุลาการให้ลอยตัวตลอด ทำให้ผมมีข้อสงสัยว่าแล้วในอำนาจในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจทั้งสามเนี่ย เป็นอำนาจของปวงชนเนี่ยทำไมมันถึงมีอำนาจเดียวที่ บริสุทธิ์ผุดผ่อง และแตะต้องไม่ได้ นะในกระบวนการหลัง 19 กันยาเนี่ยสิ่งที่เกิดสิ่งที่เราเรียกกันว่าตุลาการ วิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งมีข้อกังขาครับ แล้วข้อกังขานั้นไม่ได้เกิดในคนแค่คน2คน3คน10คนหมื่นคนเกิดในใจคนเป็นล้าน เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผมมองว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลไม่ได้อยู่ที่ใครจะมาใช้อำนาจปัญหาอยู่ที่โครงสร้างของอำนาจมากกว่า ผมก็เลยคิดว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดว่าระบอบประชาธิปไตยนะอำนาจอธิปไตยแยกจากกันอย่าง3ส่วนก็ให้ใช้ระบบตรวจสอบและคานอำนาจ ซึ่งหมายความว่าอำนาจอธิปไตยอันใดอันหนึ่งก็มีสิทธิ์ตรวจสอบอำนาจอธิปไตยที่เหลือ นะครับนี่ข้อที่1ข้อที่2ผมเสนอในบทความบอกว่าให้เลือกตั้งประมุขฝ่ายบริหาร หรือพูดง่ายๆคือให้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรง ซึ่งประเด็นนี้มันจะคาบเกี่ยวกับการแยกอำนาจอธิปไตยออกจากกันอย่างเด็ดขาด ช่วงที่ผ่านมามีคำพูด ของ นักการเมืองหรือสื่อมวลชนหรืออะไรก็แล้วแต่พวกหนึ่ง พูดเรื่อง ยึดอำนาจโดยรัฐสภา เผด็จการรัฐสภาการแยกอำนาจฝ่ายบริหารจากรัฐสภาออกจากกันเนี่ยจะทำลาย ข้อครหาประเภทนี้ได้โดยเด็ดขาด คือเราเลือกนายก แล้วเราก็เลือก สภาผู้แทนราษฎรและเลือกสมาชิกวุฒิสภาณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่มันดำเนินอยู่ในการเมืองไทยนะครับเราเลียนแบบการเมืองของอังกฤษมาตลอดคือเราเลือก พรรคการเมืองและให้พรรคการเมืองเสียงข้างมาก ไปเป็นนายกอันนี้ก็หมายความว่า อำนาจอธิปไตยคืออำนาจบริหารกับอำนาจนิติบัญญัติไม่ได้แยกจากกันนะครับมันยังพัวพันกันอยู่นายกก็ต้องเกรงใจพรรคตัวเองมุ้งตัวเองต้องเกรงใจพรรคร่วมเห็นไหมถ้าเราแยกอำนาจออกจากกันนี้ไม่มีใครต้องเกรงใจใครนะครับและนายกมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการบริหาร รัฐสภาก็มีอำนาจในการตรวจสอบนายกและนายกกับรัฐสภาก็มีอำนาจตรวจสอบ อำนาจตุลาการนี่ข้อ2ข้อ3เนี่ยเป็นกระบวนการสำคัญที่ผมพยายามเสนอในหลายแวดวงสัมมนาผมเสนอให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ในนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเสนอนะมันมี4ส่วนนะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอันดับแรกสุดเนี่ยผมให้ ยกเลิกระบบกล่าวหาให้ใช้ระบบสอบสวนและหาพยานหลักฐาน ในใจผมเนี่ยไม่ได้คิดถึงเฉพาะคดีการเมืองนะครับ ในใจผมได้คิดถึงคดีอย่างเชอรี่แอนดังแคนเนี่ยต้องไม่เกิดขึ้นในประเทศเจริญแล้วครับ ที่จะจับใคร สักคนหนึ่ง และโยนข้อหาใส่แล้วถ้า ผู้บริสุทธิ์คนนั้นคือจำเลย ทุกคนในคดีเชอรี่แอนดังแคนไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ทั้งที่บริสุทธิ์เนี่ยเขาติดคุกฟรีครับตายในคุกครับตอนหลังมีการชดใช้แต่ชีวิตนะครับลูกสาวของ อดีตจำเลยในคดีนี้ ต้องเสียชีวิตในขณะที่พ่ออยู่ในคุกผมมาคิดว่า ระบบกล่าวหาที่เริ่มที่มีจุดตั้งต้นว่า เองคือคนผิดจนกว่าเองจะพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์เนี่ยเป็นวิธีที่ป่าเถื่อนล้าหลังมาก ประเทศที่เจริญแล้วก็ใช้วิธีว่าคุณคือผู้บริสุทธิ์จนกว่าเราจะพิสูจน์ได้ว่าคุณผิดเราในที่นี้คือตำรวจกับอัยการเพราะฉะนั้นตำรวจกับอัยการจะต้องทำการบ้านครับจำเลยเนี่ยนั่งรอเฉยๆนะฮะนี่ข้อหนึ่ง ข้อสองผมเสนอให้ใช้ ระบบลูกขุนในการพิจารณาในการตัดสิน ระบบลูกขุนนี่หมายถึงว่าประชาชนมีส่วนร่วม ในกระบวนการยุติธรรม จะใช้วิธีคัดเลือกซึ่งเราสามารถไปดูแบบอย่างในหลายๆประเทศในญี่ปุ่นในอังกฤษในสหรัฐอเมริกาก็ใช้ระบบลูกขุนก็จะเลือกจากประชาชนของทั้งสองฝ่ายเสนอชื่อขึ้นไปฝ่ายจำเลยก็เสนอฝ่ายโจทก์ก็เสนอแล้วทั้งสองฝ่ายก็มาแลกรายชื่อกันรับได้ไหมรับไม่ได้ในสุดทั้งสองฝ่ายรับกันว่าโอเคคนนี้แต่ละฝ่ายเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะบริสุทธิ์ยุติธรรมพอแล้วก็ให้คนพวกนี้นะครับไปพิจารณาว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ พี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมีความผิดจริงหรือไม่ตามคำกล่าวหาของอัยการ
พี่พร้อมไหมครับ ครับผม
ในประเทศที่ใช้ระบบ
ผมจะขอตัวสักครู่เดี๋ยวผมจะไปเอากล้องวิดีโอลงมาก่อน
ลูกขุนเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าผู้พิพากษาครับเขาใช้ว่าตุลาการ
ประมาณสักหนึ่งนาที
ตุลาการเนี่ยมีอำนาจเมื่อคณะลูกขุนพิจารณา
ประมาณ หนึ่งนาที ฮัลโหล ครับผม
ว่าจำเลยผิดหรือไม่ผิด
ประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
และให้คำแนะนำไปแล้วเนี่ย
หนึ่ง
ตุลาการจึงจะพิจารณาข้อกฎหมายว่าควรจะรับโทษแบบไหนเท่าไหร่
ครับครับครับ
ตุลาการไม่มีอำนาจในการพิพากษาชีวิตมนุษย์นะครับยกเว้นคณะบุคคลที่เรียกว่าคณะลูกขุนซึ่งต้องไปประชุมแล้วลงมติกันด้วย วิธีการประชาธิปไตยในหมู่ลูกขุน อันนี้เป็นข้อ2ของกระบวนการยุติธรรม ข้อ3เนี่ยอันนี้เกี่ยวพันกับ
พี่ได้ยินเสียงบนเวทีไหมครับ
ข้อแรก คือในขณะที่ประเทศเราเนี่ยยังไม่เคยใช้วิธีนี้นะครับคือประมุขฝ่ายตุลาการซึ่งคืออธิบดี
พี่เอกได้ยินเสียงบนเวทีไหมครับ ฮัลโหล
ประธานศาลฎีกาเนี่ย ผมเสนอให้ใช้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะเดียวกับ
แล้วพี่อรินวันนะครับอยู่บนเวทีแล้วจะเป็นคนทักทายกับพี่
ประธานศาลสูงของสหรัฐอเมริกาผมใช้วิธีเทียบเคียงความคิดผมนี่ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับผมยินดี
จักรภพ อรินวัน ครับผมจะทักทายเนี่ย
รับฟังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับผมได้เสมอ
สักครู่นะครับสักครู่
วิธีการในสหรัฐเนี่ย ประมุขฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดีเนี่ยเสนอ ชื่อประธานศาลฎีกาแล้วสภาเป็นผู้รับรอง ซึ่งหมายความว่า อำนาจอธิปไตยอันหนึ่ง ต้องผ่านความเห็นชอบของอำนาจอธิปไตยอีกสองอัน อำนาจอธิปไตยมันมาจากประชาชนนะครับอำนาจอธิปไตยสองอันคือฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัตินั้นมาจากประชาชนเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคารพเสียงประชาชนก็ต้องผ่านในกระบวนการปกครองการเมืองการปกครองของประเทศทั้งระบบ อันนี้เป็นข้อ 3